สวัสดีครับ วันนี้ TFBYJChannel นะครับ เราจะมารีวิว Transformer Kingdom กันอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เป็นตัวที่สามแล้วนะครับ ที่เราจะมารีวิวกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าแมงมุมสาวสุดเซ็กซี่นะครับ ฝั่งถ้าเป็น Decepticon เขาเรียก Predacon ใช่ไหม ฝั่ง Predacon นะครับ ก็คือเจ้า BlackArachnia ครับนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเจ้าแมงมุมแม่ไม้ดำนะครับ ชื่อจะเรียกงงๆหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะสวยอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดู detail กันนะครับ ตอนนี้เรามาดูสิ่งแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ Art Box นะครับ Art Box ของเจ้า Arachnia นะครับ นี่ก็จะเป็นแมงมุมนะครับ เป็นผู้สาว <laughs> ตัวนี้เป็นผู้หญิงนะครับ มาในไซส์ Deluxe Class นะครับ Deluxe Class หรือ ดี เอ็กซ์ นี่ครับคือร่างของเจ้าแมงมุมนะครับ แมงมุมแม่ไม้ดำ ซึ่งมีพิษดุร้าย <laughs> ก็รูปร่างหุ่นนะครับ อันนี้ห้างอยู่ราคา ดี เอ็กซ์ ก็แน่นอนครับ เท่ากับชีตอ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูการ์ดหน่อยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร แล้วก็แมนนวลด้วยนะครับ การ์ดตัวนี้ได้เป็นโอ้ยเหมือนออ ปติมัสเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูนิดนึงแทนแทนแทน นี่นะครับ ก็คือ Optimus Prime นะครับ ในร่าง จี วัน นะครับ ในร่าง จี วัน นี่นะครับ แล้วก็เป็นฝั่ง Autobot อ้าว แล้วการ์ด เออ การ์ดอันนี้มันจะไม่ได้เป็น Beast War แล้วนะ นะครับ อันนี้สงสัยเขามีซีรีส์ที่ทำออกมาด้วย ที่เป็น จี วัน นะครับ ที่มี จี วัน ด้วย อ่า อันนี้ก็เป็นการ์ดเลเซอร์ อุ้ย อันนี้ Optimus เลยนะครับ โอเค อ่ะเรามาดูแมนนวลกันนิดนึงนะครับ BlackArachnia นะครับ สัญลักษณ์เป็น พีเดคอน นี่ ตัวนี้แปลงก็ ไม่ยากเท่าที่ควรนะ นะครับ ของแท้เนี่ยแปลงง่ายนะครับ ง่ายกว่าพวก Third Party แล้วก็ เค โอ ทั้งหลายแหล่ เค โอ บางอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเป็น Oversize นะครับ อ่า นี่คู่มือเรียบร้อย อ่า มาแล้วนะครับ ก็ จะมีอาวุธมาให้ก็คือปืนหนึ่งกระบอกนะครับ สามารถเสียบเข้าไปที่มือได้เลย เป็นเดือย นะครับ เป็นเดือยเสียบแล้วไม่ไม่สามารถยิงได้นะครับ ส่วนดีเทลต่างๆนะครับ เรื่องหน้าตาและโลโก้ที่ใส่มาตรงหน้าอกนะครับ ค่อนข้างที่จะเด่นชัด รวมถึงจุดนะครับ หรือ สัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่หน้าผาก ก็ทำมา ได้โอเคนะครับ โอเคเลย แต่ตอนนี้เนี่ย เท่าที่จับตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ผมรีวิวเป็นตัวที่สาม ค่อนข้างที่จะหลวมกว่าชาวบ้าน เพราะว่าจุดขยับ นะครับ มันจะ งองแงงนะครับ ขนาดเป็นตอกหมุดนะครับ ก็ยังงองแงง ถ้าเป็นบอลจอยนี่จบเลย นะนะครับ แต่โดยรวมยังโอเคอยู่ ตอนแรกเนี่ยที่เกรงว่าจะหลวมเนี่ยก็คือ ขาที่เป็นแมงมุมเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ชิ้นที่เป็นขาแมงมุมเนี่ย มันเป็นบอลจอยอ่ะ แล้วมันจะหลวม หลวมไม่พอนะครับ บางทีแตก นะครับ เบ้า แตกก็มี แต่ตัวนี้เนี่ยโอเค นะครับ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง แล้วก็ เรื่องกวง แทบไม่มีเลยนะครับ ก็จะมีแค่จุดเดียวที่ ที่ช่วงขา นะครับ ทั้งสองข้าง แค่นั้นเอง ที่เหลือโอเคเลยนะครับ ตอนใส่อาวุธ นะครับ มือจะเป็นเหมือนก้ามปู นะครับ แต่ก้ามปูเนี่ย เขาจะทำเป็นร่องไว้ นะครับ เราใส่อาวุธได้เลย นะครับ ใส่ได้ทั้งสองข้าง นะครับ โพสท่าสวยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้กับ ไซส์ ดี เอ็กซ์ เนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรสักอย่างที่ ที่เป็นยังไงอะเรื่องซับซ้อนมากนะครับ จะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากจุดขยับก่อนนะครับ หน้า หรือหัวนะครับ สามารถยกเชิดได้ นะครับ หมุนได้ รอบเลย นะครับ หน้าอกเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ไม่ใช่นิ่มๆ <laughs> ส่วนแขนเนี่ย ตรงหัวไหล่เนี่ย เห็นไหมครับ ทั้งหมดจะเป็นการตอกหมุดนะครับ จะเป็นการตอกหมุด หัวไหล่จะไม่ตก นะครับ จะไม่ตก ช่วงที่มันไม่ค่อยอิสระคือเนี่ยครับ ชุดขาแมงมุมทั้งหลายแหล่ นะครับ มันจะติด อ่ะ ต่อมานะครับ ช่วงหัวไหล่ก็เป็นตอกหมุดเหมือนกัน ไม่ใช่เป็นบอลจอย นะครับ สามารถบิดได้อีกนะครับ โดยรอบ นะครับ ต่อมาช่วงข้อศอก นะครับ ก็หักงอได้ นะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมบอกเห็นไหมครับ มันเป็นการตอกหมุด โอ้โห รีวิวยังยังติดเลย ยังติดเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ เขาตอกหมุดเกือบทั้งหมดเลย จะถ้าไม่มีบอลจอยก็จะมีแค่ช่วง ขานะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่กัน นะครับ แล้วก็บิด ช่วงต้นแขน เหนือข้อศอก นะครับ บิดได้ ก่อนที่เราจะลงมาถึง ลำตัวและส่วนอื่นนะครับ เรามาพูดถึงขาแมงมุมกันก่อน ขาแมงมุมเนี่ยเราสามารถจะ บิดนะครับ ทำให้มันจัดท่าทางได้นะครับ ให้มันจะเป็น แล้วแต่เราจะจัดนะครับ หรือจะทำเป็นอาวุธก็คือ ทำให้ขา นะครับ บิด บิด บิดบอลจอยตรงขานะครับ นี่ บิด บิดให้มันมาข้างหน้า เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับขาแมงมุม นะครับ จะมาจับ นะครับ นี่ นะครับ สามารถ บิดได้แล้วก็ไม่หลวมด้วยอันนี้คือข้อดี ของเจ้า BlackArachnia นะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่า ส่วนอื่นเนี่ยไม่น่าหลวมไอ้ตรงที่จะหลวมมันก็คือขาพวกนี้แต่ทำไมทำมาก็คือ ไม่หลวมนะครับแล้วก็ สามารถ บิดเบิดนะครับช่วงตรงต้นแขนได้ เพื่อที่จะ ทำเหลี่ยมหรือทำมุมจัดท่า นะครับเพื่อไม่ให้มันเกะกะ นี่นะครับ ทำให้มัน เป็นแบบ ปีกหรืออะไรก็ได้นะครับประมาณนี้ ต่อมาบิดเอว นะครับตัวนี้บิดไม่ได้นะครับเพราะว่า ติด backpack ข้างหลัง มันไม่ติด backpack ครับเพราะมันเป็นตัวเสียบ นะครับตัวยึดประกบกัน ดังนั้นจะบิดเอวไม่ได้ นะครับ ต่อมาขาทั้งสองข้างเป็นระบบ ตอกหมุดเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่ ไม่ได้เป็นบอลจอยเลยนะตัวนี้เนี่ย นะครับ แต่ก็ไม่หลวมนะครับช่วงต้นขาเนี่ยนะครับ ไม่หลวม นะครับ นี่มาข้างหน้านะครับ ที่จะหลวมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ เนี่ยก็ยังไม่หลวม สามารถบิดหน้าขาได้ตั้งแต่ โคนขาเลยนะครับ ตั้งแต่โคนขา นะครับ แล้วจุดนี้เนี่ย มันสามารถจะยืดได้ข้างนิดหน่อยด้านหลังนะครับเพราะว่า ในช่วงแปลงเนี่ยเราต้องยกขาพาดเข้าไป ใส่เข้าไปในร่องนี้ดังนั้น เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นตัวพับเก็บ ปิดตอนเป็นแมงมุม นะครับตอนที่แปลงร่างหุ่นแล้วก็ง้างออกมา ให้มันชนกับ ให้มันแนบกันนะครับแต่ถ้าแปลงเป็นแมงมุมเราก็กด นะครับ อย่างนี้เราก็ง้างไปก่อน แต่พอใส่เข้าไปเนี่ย ตอนแปลงร่างพับเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะล็อกเอาเองอัตโนมัตินะครับ ต่อมาหัวเข่า แล้วก็สนับเนี่ยครับหัวเข่าเนี่ย หลวมมากนะครับ ดูดิหลวมขนาด พับได้ขนาดนี้ นะครับ <laughs> คือมันต้องพับแปลงด้วยแหละมันถึงทำมาให้เป็นอย่างนี้นะครับแต่มันจะ ถามว่าหลวมไหมมันก็มันจะเหมือนกับ ไม่หนืด นะครับไม่หนืดแล้วก็ช่วงสนับเข่า นะครับสนับเข่าสามารถขยับได้ นะครับ ถามว่า บางท่านบอกพลาสติกบางใช่ครับตัวมันบางไง นะตัวมันบางๆบอบบางมันก็เลยบางไปนิดนึง ถ้าเทียบกับงานเก่าไม่ได้ครับงานเก่ามันทำเทอะทะ แล้วก็มันจะต้องพลาสติกอะไรสมัยก่อนจะดีกว่า นะครับ ต่อมาส่วนปลายเท้าหรือเท้านะครับก็งุ้ม สองข้างนะครับ เอียงองศา นะครับเดี๋ยวนี้ต้องได้นะครับหุ่นที่จะต้องเอียงองศาที่เท้าต้องต้องได้ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เมื่อเทียบราคาเก้าร้อยห้าสิบบาท นะครับผมถือว่าก็มันคือไซส์ deluxe ก็ยังโอเคนะ แต่นะครับ แต่เมื่อเทียบราคากับ Masterpiece นี่ ผมว่าสำหรับ Arachnia นี่แพงเกินไป นะครับอันนี้ท่านใดที่ ชื่นชอบ ชื่นชอบแบบจริงๆจังๆก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับสำหรับ Arachnia แต่ผมว่าถ้าเป็น เอ็ม พี เนี่ย มันมันมันค่อนข้างราคา แพงเกินไปนะครับ ไม่คุ้ม นะครับเดี๋ยวมาเราวัดความสูงนิดหนึ่ง โดยประมาณนะครับถึงหัว ประมาณสิบ สิบสามเซนติเมตร นะครับประมาณสิบสามเซนติเมตร จะไม่ใหญ่นะครับแมงมุมจะตัวไม่สูง <laughs> แล้วก็ นี่ครับเราก็ ข้าวคีบเหมือนคีบคีบอ่าคีบกับเดือยมานี่ยิง แล้วก็จัดท่านี่ครับ ยิงยิงปืน นี่ อ่านะครับ ก็โอเคครับ ผมว่า สวย ซีรีส์นี้ผ่าน ผ่านเลย ปกติเนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมไม่เคยรีวิวด้วย รีวิวแค่ตัวที่เป็น เอ็ม พี นะครับ แต่ Kingdom เนี่ย ตัวที่สามแล้ว ก็ถือว่าตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ เรามาแปลงร่างกันนะครับสำหรับเจ้า BlackArachnia จุดแรกนะครับ เราปลด backpack ออกก่อนนะครับ นี่ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงร่องใต้ราวนมนะครับ มันจะมีล็อกอยู่ นะครับ มันจะมีล็อกอยู่นี่นะครับ มันจะมีล็อกดำๆนิดเดียว นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็บิด หัวเจ้าแอรัคเนียไว้ก่อนนะครับ บิดไปก่อน แล้วก็ยก ช่วงท้องนะครับ ยกขึ้น นี่ นะครับ จะดูงงๆเลยนะ <laughs> ขามันบัง <laughs> นะครับ อ่า แล้วก็ยกช่วงหน้าอกขึ้นไปก่อน นะครับ แล้วก็พับตรงนี้ให้มันเป็นรูปป่องหรือก้นแมงมุมก่อนนะครับ แล้วก็คล้องตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่ง นะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็มาสไลด์ ตรงช่วงแขนเนี่ยนะครับจะมีตัวสไลด์มานิดนึงนะครับอ่าเห็นไหมครับตัวสไลด์ เห็นไหมครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็สไลด์ลงมา สไลด์เสร็จแล้วเราก็บิดนะครับ บิด นะครับ เมื่อบิดเรียบร้อยแล้วเราก็ พับเจ้า อ่า อ่ะดันตัวนี้ลงไปก่อนนะครับตัวที่เราสไลด์เข้ามาเนี่ยนะครับดันลงไปก่อน แล้วก็พับช่วงแขนนะครับ ให้มันอยู่ประมาณรูปแบบนี้ เนี่ยมันจะเกะกะมากเลยไอ้มือเนี่ย นะครับ อ่า อ่ะต้องต้องบิดอย่างนี้อ่านะครับแขนนี้ต้องให้ คีบยาวอยู่ข้างนอกไอ้อยู่ด้านใน นะครับทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ นะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ แล้วตรงนี้มันจะมีเดือยไขว้กันนะครับเราก็ดันให้มัน ลง ชนกัน มันจะยึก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 อยู่นิดนึงตรงนี้ช่วงนี้ แต่ตรงนี้จะกดไม่ค่อยอยู่หรอกครับนะครับ มันจะไม่ค่อยอยู่ เป็นทุกคนแน่นอนตรงนี้นะครับเพราะเดือยที่เสียบเนี่ย กับ ข้อแขนที่มันหลวมๆเนี่ย ทำให้มันเดี๋ยวก็หลุด อ่าตอนนี้เราก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาชุดหลังนะครับ เราก็พับ ขา นะครับแล้วก็ที่บอกตรงนี้เรากางออกนิดหนึ่ง นะครับแล้วเราก็พับ นี่ นะครับ แล้วก็ เก็บสนับเข่า ทั้งสองข้างนะครับ เมื่อได้รูปแบบนี้เสร็จนะครับ ก็ พับช่วงขา ครับช่วงขาให้มาอยู่ใน ซองนี้นี่นะครับ แล้วช่วงนี้นะครับมันจะลงล็อกกับไอ้มือนี้พอดี นะครับ ตรงนี้เดือยตรงนี้ เนี่ยครับเมื่อเรากดตรงนี้ ตรงมือก้ามปูเนี่ย มันจะพอดีเลยเห็นไหมครับ มันจะล็อกอยู่พอดีเลยเห็นไหมครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องจัด ช่วงข้างๆนะครับ ให้มันลงล็อกนะครับ เราก็บิดทั้งสองข้างให้เข้าไปก่อน นี่นะครับแล้วเราก็ประกบให้สนิทกัน นะครับ ข้างนี้ด้วย นะครับ อยู่ประมาณนี้ละ ต่อมาชุดแขนเนี่ย มันก็จะ อย่างที่ผมบอกมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับ แต่เมื่อเราทำการล็อกกับตัว นี้แล้วเนี่ยมันจะ อยู่แล้ว นะครับเห็นไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย คือจริงๆก็ไม่ต้องติดกันก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้ติดทำไมแล้วมันก็ลำบาก นะครับ อ่าโอเค อ่าแค่นี้ครับ นะครับแล้วเราก็มาจัด ขาแมงมุมกันนะครับ นี่หลุดอีกแล้ว จัดขาแมงมุม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ได้เจ้า BlackArachnia แล้วนะครับ เป็นไงครับ สยองไหมสยองไหม จัดให้มันยืนอยู่ให้ขามันยืนอยู่ นี่ครับ ต่อมานะครับ อาวุธเนี่ย เราก็ใส่ ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะใส่ลำบากนิดนึง มันจะไม่ค่อยอยู่ ก็ ประมาณนี้ นะครับ คือขามันต้องกลางๆอ่ะมันถึงจะนะ ให้มันติดพื้นไว้นะครับ ส่วนเท้าตูดหรือก้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ที่ผมไปยกมันขึ้นไง มันก็เลยดูโก่งๆไงอ่านะครับ ก็ตามนี้ นะครับ โอเค วันนี้ก็ ขอจบรีวิวเจ้า แอรัคเนียแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่ง ติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป โอเค วันนี้ นะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย